Weekly Ringside ชุดจุ๋มพาลุยค่ะ
Weekly Ringside ชุดจุ๋มพาลุย
คุณผู้ชมคะบทบาทของการศึกษาไทยในรูปแบบ Active learning ได้รับคำชื่นชมจากสภากทมนะคะ หลายโรงเรียนในสังกัดกทมเห็นบอกว่าจะมีการจุดประกายในเรื่องของ Active learning ให้เกิดขึ้นค่ะ สิ่งดีๆนี้จะเป็นอย่างไรล่ะคะ อุ้ยวันนี้ค่ะ มีสัมภาษณ์ท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ ของสภากทมนั่นเองค่ะ จะเป็นอย่างไรต้องตามจุ๋มไปเลยค่ะ วันนี้จุ๋มและน้องซันต้าจะพาคุณผู้ชมมาชื่นชมกับการศึกษาไทย ที่ก้าวกระโดดอย่างภาคภูมิใจ ซึ่งจะพัฒนาอย่างไม่ลดละ จนนำมาปรับใช้ในเขตการศึกษากรุงเทพ ซึ่งสภากทมชื่นชมระบบการศึกษาไทย รูปแบบ Active learning หวังสร้างเด็ก โรงเรียนสังกัดกทม สี่ร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียน ให้คิดเองทำเองนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ หลังการศึกษาไทยที่ผ่านมาย่ำแย่ เด็กไทยเรียนตก และไม่มีการพัฒนาตนเอง การให้มีการเรียนการสอนรูปแบบ Active learning หลังเห็นความสำเร็จที่สพท.และกระทรวงศึกษาธิการได้นำไปใช้
Active learning เนี่ยผมว่ามันมันต้อง
อืม
มันต้องใช้แล้ว แล้วก็จริงๆต้องเป็นนโยบายของผู้บริหารกรุงเทพมหานคร
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะไม่งั้นเนี่ยไปท่องจำแบบเมื่อก่อนไม่ได้แล้วเรื่องพวกนี้
อืมค่ะ
นะฮะ ท่องแล้วก็จริงๆแล้วการปฏิบัติหรือความ
ค่ะ
ประสบการณ์จะไม่มีท่องแต่ครูบอกมาอาจารย์บอกมาก็จะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะไม่ผมว่ามันเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยตอนนี้ต้องต้องทำ active learning แล้วก็ให้เด็กเนี่ย
ค่ะ อืม
สามารถไปใช้ประสบการณ์การเรียนเห็นไหมว่าถ้าจะเห็นว่าต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาไม่ใช่ไปดูแต่ในหนังสือนะเขาไม่ให้ดูนะเขาไปเห็นของจริงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อื
อันนี้ก็เป็นของของจริงนี่คือไม่ใช่ในรูปภาพนี่ของจริงการเคลื่อนไหวจริง
มค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาเห็นจริงแล้วเด็กเขาจะเขาเขาจะมีความสุขกับการที่เขาเห็นของจริง
ค่ะ
แล้วก็สนุกสนานบางทีช่องจำเขาเบื่อนะ
โอ้ค่ะเพราะเขาไม่ได้ใช้คิดความคิดค่ะ
ใช่ไหมกลับมา ใช่ใช่ตัวนี้เขาคิด แล้วเห็นไหมเด็กต่างชาติเนี่ยที่เขาสอนเนี่ยเขาจะให้คิดเอง ทำอะไรเขามีอะไรที่เขาวันนั้นเขาจะส่งเสริมเลย
โอ้ ค่ะ
นะครับ Active learning มันจะต้องใช้เริ่มการพัฒนาให้มาก
ค่ะ
ในสำนักการศึกษาเรามีโรงเรียน สี่ร้อยสามสิบเจ็ด โรงนะ
ค่ะ
เรามีนักเรียน สองสาม แสนคนนะ
อืมและตอนนี้กทมมีโอกาสที่จะปรับบทบาทของ ห้าสิบ เขตในโรงเรียนในสังกัดกทมให้เป็นรูปแบบ Active learning ไหมคะท่านคะตรงนี้
ผมว่ามีอันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมแต่ว่าเราต้องเป็นนโยบายของผู้บริหารและสภาเนี่ยผมว่าเดี๋ยวน้องจุ๋มผมคงจะตั้งกระทู้ถามผู้ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้เร่งดำเนินการเรื่องนี้
ค่ะเพราะเด็กก็จะได้เก่งก็ได้มีความคิดที่
ใช่ ใช่
ที่
เก่ง
<laughs> แนวคิด Active learning เป็นแนวคิดที่ดี และอยากให้มีรูปแบบนี้มาก ถ้าทำได้ครอบคลุมโรงเรียนกทมทั้งหมด จะเกิดผลที่ดีมาก และจะมีการหารือกับผู้ว่ากทม ขับเคลื่อนเรื่องนี้อย่างจริงจัง เป็นยังไงล่ะคะ ตบมือดังๆ กับโครงการดีๆ แล้วสัปดาห์หน้า จุ๋มและน้องซันต้าจะพาไปที่ไหน เช็ดจอรอชมกันเลยนะคะ จุ๊บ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 
สนับสนุนโดยน้ำดื่มคุณภาพ น้ำดื่มชื่นใจทุกสถานการณ์ ต้องน้ำดื่มซาร่ามากกว่าคำว่าน้ำดื่ม
สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติหรือสทบร่วมกับกรมปศุสัตว์เปิดอบรมหลักสูตรอาสาปศุสัตว์ครั้งแรกที่จังหวัดพัทลุงภายใต้โครงการโคแสนล้านนำร่องโดยมีนายจิรพงษ์ทรงวัชราภรณ์ประธานคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการโคแสนล้านนำร่องเป็นประธานในพิธีและมีผู้เข้าร่วมอบรมกว่าหนึ่งร้อยคนโดยหลักสูตรการอบรมดังกล่าวนี้มีแผนจัดอบรมทั่วประเทศ สิบสาม รุ่น รวม หนึ่งพันสามร้อย คน เพื่อพัฒนาทักษะการเลี้ยงโคคุณภาพสูงให้แก่สมาชิกกทบ ทั้งนี้โครงการดังกล่าวเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาความยากจนและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนมาร่วมกันสร้างความมั่นคงทางอาชีพและรายได้อย่างยั่งยืนให้กับสมาชิกกทบความรู้ที่ได้รับจากการอบรมหลักสูตรอาสาปศุสัตว์สมาชิกกทบจะได้นำไปใช้พัฒนาต่อยอดทักษะด้านอาชีพการเลี้ยงโคคุณภาพสูงเพื่อสร้างงานสร้างรายได้และพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนต่อไป
คุณผู้ชมคะเรื่องราวดีๆของสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ หรือสทบ กับการจัดกิจกรรมฝึกอบรมหลักสูตร อาสาปศุสัตว์ ภายใต้โครงการโคแสนล้านนำร่อง ยังมีอีก จุ๋มจะพาไปฟังท่านประธาน คณะทำงานขับเคลื่อน โครงการโคแสนล้านนำร่องเล่าถึงโครงการนี้กันนะคะท่านคะการอบรมครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะเสียงตอบรับค่ะท่านคะ
ตอนนี้โครงการโคแสนล้านเนี่ย
ค่ะ
ทุกอย่างดำเนินการเรียบร้อยแล้ว ออกคู่มือออกระเบียบ
อืม ค่ะ
พร้อมให้กับประชาชนในการกู้เงิน
ค่ะ
ครอบครัวละ
อืม
ห้าหมื่น บาท เพื่อส่งเสริมอาชีพในการเลี้ยงโค โดยเฉพาะโคพรีเมียม
ค่ะ อ๋อ
ภายใต้สโลแกนของรัฐบาล
ค่ะ
ตลาดนำ
ค่ะ
นวัตกรรมเสริม เพิ่มรายได้ ที่ผ่านมาเนี่ยนายกเศรษฐาเนี่ย
ค่ะ
เยี่ยมเยือนหลายประเทศ ซาอุดิอาระเบีย
อืม
มาเลเซีย
ค่ะ
เวียดนาม จีน
ค่ะ
ตรงจุดนี้เองเนี่ยก็ได้มีการทำข้อตกลงต่างๆในการซื้อวัว
ค่ะ
ของประเทศ ตอนนี้ราคาวัวตกต่ำมาก วัวเป็น
ค่ะ ค่ะ
ทุกท่านคงทราบดีมาจากเรื่องวัวเถื่อน
ค่ะ
แล้วก็วัว ในรูปแบบของทั้งวัวเป็นและวัวกล่อง
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรัฐบาลเนี่ยก็พยายามปราบปรามกันอย่างหนัก
ค่ะ
แต่ถามว่ามันคงหมดไหม มันก็คงมีเล็ดลอดเข้ามาบ้าง
อื
แต่ตอนนี้ในสภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวทั่วโลกเนี่ย
ค่ะ
การบริโภคน้อยลงราคาก็ยังไม่ขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรัฐบาลตระหนักดีนะครับว่าเราต้องช่วยเหลือเกษตรกร
เป็นสมาชิกสมัครไหมคะหรือว่าต้องเสียค่าสมัครเข้าสมาชิกไหมคะ
ไม่เสียเงินใดๆทั้งสิ้นเลยครับถ้าเกิด
อ๋อ
เสียเนี่ยนะคุณคุณจุ๋มรีบมารายงานเลยนะครับเราได้ประหารชีวิตเสียนะครับ
ค่ะโอ้โห ไม่เก็บค่าสมาชิกนะคะ
โครงการนี้แต่ต้องเป็นสมาชิกกองทุนหมู่บ้านนะครับซึ่งไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
ตอนนี้ท่านประเสริฐจันทรรวงทอง
ค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีเนี่ยและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอีเนี่ย
ค่ะ
เป็นประธานกองทุนอยู่
อ่า
เราก็จะมีข้อมูลวัวของ
ค่ะ
เกษตรกรคนไทยแท้ๆเลยนะคือตอนนี้ในประเทศเนี่ยเราสามารถผลิตวัวออกสู่ตลาดได้เนี่ยประมาณหนึ่งล้านห้าแสนตัว
ค่ะ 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 อืม
ซึ่งตอนนี้วัวมันล้นตลาด
ค่ะ
ทำยังไงอะครับตลาดนำที่ท่านเศรษฐาไปติดต่อมาเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้เราจะมีบัญชีวัวและของคนไทยเนี่ย
อ่า
เอาตรงเนี้ย ออกนอกประเทศเนี่ยสัก
ค่ะ
สามสี่ แสนตัวเนี่ย
ค่ะ
ผมเชื่อมั่นเลยนะครับว่าราคาวัวในประเทศจะดีขึ้น
ค่ะ ก็ถือว่าเราจะมีการต่อยอดเราหลังจากนี้ประมาณประเมินผลแล้วปุ๊บถ้าเกิดว่ามันไปได้ดีไปได้สวยก็สามารถที่จะเพิ่มเป็นอ่าห้าหมื่นเป็นแสนหนึ่งไหมคะ
คือ คือโครงการแสนล้านเนี่ย
ค่ะ
มันย่อมันต้องใช้คนหนึ่งล้านคน
อ่า อืม
ให้ครัวเรือนหนึ่ง
ค่ะ
สามารถเพิ่มรายได้หนึ่งแสนบาท
ค่ะ
ตามนโยบายของรัฐบาลโดยเฉพาะนโยบายของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ที่พยายามจะผลักดันให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็นสามเท่า
อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นหนึ่งล้านครอบครัวคูณหนึ่งแสนบาทต่อปี
ค่ะ
มันถึงเป็นที่มาของโครงการโคแสนล้านครับ
แสน
Thailand Weekly.
สนับสนุนโดยน้ำดื่มคุณภาพน้ำดื่มชื่นใจทุกสถานการณ์ต้องน้ำดื่มซาร่ามากกว่าคำว่าน้ำดื่ม